สวัสดี กาแฟตอนเช้าทุกวัน เห็นไหมโชคดีแค่ไหนตื่นมาก็เจอกาแฟ กาแฟสดด้วยนะ ที่บ้าน มีคนชงให้กินทุกวัน เนี่ยเขาต้องบอกว่ากฎของแรงดึงของความโชคดี คิดว่าเราเป็นคนโชคดีเราก็จะโชคดีตลอด อย่างฉัน ตื่นมาฉันก็นั่งทำงานอยู่ที่บ้านนะแล้วก็ได้ดื่มกาแฟ ที่เราอยาก ได้รสชาติไหนเรารังสรรค์มาเม็ดกาแฟแบบไหนที่เราชอบเราก็จัดหาของเราได้นะคะ แล้ว ฉันวันนี้ฉันก็อยากจะมา self talk อะนะพูดกับตัวเองฉันพยายามจะ ทำทุกวันเพื่อให้ ตัวเองรู้สึกว่าพูดกับตัวเองมั่ง พูดกับกล้องมั่งลองดูซิว่าจะเป็นยังไง ฉันก็ เป็นคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องของ แรงดึงดูดกฎของแรงดึงดูดของตัวเอง ถ้าฉันคิดว่าฉันโชคดีฉันก็จะโชคดีตลอดจากเหตุการณ์ต่างๆที่ฉันเคยเจอนะ วันนี้ฉันจะมาพูดถึง เรื่องการทำงาน การทำงานเนี่ยนะ บางอย่างเราไม่ได้จำเป็นต้องทำในสิ่งที่เรารัก แต่เราอาจจะทำในสิ่งที่เราชอบ บางคน ทำในสิ่งที่รักแต่มันก็ไม่สามารถทำให้เรามีรายได้ก็ได้ แต่บางคนทำในสิ่งที่ชอบ แล้วทำให้มีรายได้ด้วย แล้วมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นคือสิ่งที่ชอบแล้วก็ได้เงินบางอย่างความฝันหรือ สิ่งที่รักรักแต่ทำแล้วมันไม่ก่อเกิดรายได้ฉันคิดว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์ นะ กับชีวิตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่าง ทำแล้วมันต้องมีความจริงจัง มีความมุ่งมั่น มันไม่มีสิ่งใดที่คิดว่าทำไม่ได้มันได้เสมอ เพราะคนอื่นทำได้เราก็ทำได้ใช่ไหมคะ ทำไปเลย ทำไปให้สุดทาง สุดมือก็ปล่อยวางสุดทางก็ปล่อยไป แค่นั้นเอง เราอย่าฝืนถ้าคิดว่ามันไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิต การทำงาน มันใช้ บทเดียวกันในการเล่น เราเป็นมนุษย์เกิดมามันก็เหมือน ถูกส่งมา ให้บทละครบทหนึ่งแก่เราแต่ละคน มีบทละครมีตัวละครของตัวเองทั้งนั้น วันนี้เราเล่นเป็นบทนี้เราก็ต้องอยู่ในบทนี้ เราเล่นเป็นบทเจ้านายเราก็ต้องเป็นเจ้านายให้ ที่สุด ให้ดีที่สุด วันนี้เราเล่นเป็นบท แฟนเราก็ต้องเป็นแฟนที่ดีดีที่สุดในเวอร์ชั่นของเรา เราไม่ต้องจำเป็นว่าจะไปดีที่สุดในเวอร์ชั่นของใครนะคะ ถ้าพยายามทำแล้วไม่ว่าจะเป็นงานความรัก หรืออะไร ชีวิตทำให้ดีที่สุด